ตัวช่วยหนึ่งที่สาวๆปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของผมที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาแล้ว หรือยังไม่มีปัญหาก็ตามฟังดีๆนะคะ สาวๆ ตอนเราเด็กเนี่ยเราก็จะแบบว่าอาจหาในเรื่องของการทำสีผมบ่อยๆ ไปต่อผมเยอะๆ หรือว่าดัดแล้วยืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นในวัยที่เรายังเด็กอยู่ แต่พอเราอายุมากขึ้นนะคะ ด้วยตัวแพมเองก็หลักสีเลยดอนเมืองแล้วด้วยนะคะ มันก็จะทำให้การทำนิสัยเดิมๆในการอยากย้อมสีผม อยากดัดผม อยากอะไรพวกนี้มันน้อยลง เพราะว่าเรามีความกลัวในเรื่องของเส้นผมจะบางลงนะคะ แพมก็มีตัวช่วยง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือแชมพูกับทรีทเมนต์เซวาโอแล้วก็ยังเพิ่มความแข็งแรงให้รากผมด้วย hair tonic เซวาโอด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นตัวช่วยที่เสริมให้ผมแพมดูมี volume แบบสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ นั่นก็คือวิกผมครึ่งหัวค่ะสาวๆแพมอยากฝากทุกคนไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาผมแบบไหนก็ตามเนี่ย ลองใช้วิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยดูนะคะ แล้วคุณจะเกิดความมั่นใจแล้วก็ดูอายุเด็กลงด้วยนะคะ